สวัสดีจ้า เมนูมื้อนี้เนาะ จะมาเฮ็ดก๋วยจั๊บญวนจ้า ก๋วยจั๊บญวนเฮ็ดกินง่ายๆ เฮ็ดกินเองง่ายๆในแบบฉบับของเราเอง ส่วนประกอบก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บจ้า แล้วก็จะมีไข่ไก่ ผักนี่ใส่ตามมักเลยจ้า มื้อนี้ก็จะใส่เป็นคะน้า แครอท และก็หน่อไม้ และก็จะมีหมูยอขาดบ่ได้จ้า ก๋วยจั๊บญวนต้องมีหมูยอ เครื่องปรุงรสก็จะมี ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล กระเทียมเจียว หรือถ้าผู้ใดมีเป็นหอมเจียวใส่เป็นหอมเจียวก็แซ่บคือกันจ้า แล้วก็จะมีต้นหอมผักชี ผักใส่ได้ตามปริมาณที่มักเลยจ้า เมนูก๋วยจั๊บญวนมื้อนี้จะเป็นก๋วยจั๊บญวนหนึ่งถ้วย เครื่องปรุงก็จะเป็นซีอิ๊วขาวสองช้อนชา ผงปรุงรสสองช้อนชา น้ำตาลสองช้อนชา ถ้าผู้ใดกินผงชูรสก็ใส่ผงชูรสแทนได้จ้า แล้วก็กระเทียมเจียวหรือหอมเจียวตามมักจ้า เครื่องเครื่องเคียงนี่ใส่ตามชอบเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีกันเลยจ้า ค่ะ ก่อนอื่นก็จะตั้งน้ำให้เดือดซะก่อนจ้า ในระหว่างที่รอน้ำเดือด ก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวที่เตรียมไว้ หรือถ้าผู้ใดบ่มักซีอิ๊วขาวก็ใส่เป็นซอสปรุงรสได้จ้า ผงปรุงรสที่เตรียมไว้สองช้อนชา น้ำตาลค่ะ สองช้อนชาคือกัน รอหม้อเดือดสักครู่ พอหม้อเดือดร้อนได้ที่แล้วก็จะใส่เป็นหมูยอลงไปก่อนจ้า หรือถ้าผู้ใดจะใส่เป็นเนื้อหมูนำก็ได้จ้า ตามด้วยหน่อไม้ที่หั่นไว้แล้ว อันนี้เป็นหน่อไม้สดที่ต้มสุกแล้วจ้า ตามด้วยแครอท ผักนี่ใส่ตามที่มักได้จ้า ถ้าผู้ใดบ่มักหยังก็ตัดออกได้จ้า ในระหว่างนี้ถ้าผู้ใดเป็นเส้นที่แบบต้องต้ม ต้องต้มต่อไปอีกสักหน่อยค่อยสุกนี่ ใส่เส้นตามลงไปจ้า แต่ว่าอันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนแบบควิกจ้า แบบเร็วใส่ลงไปแล้วก็สุกเลยจ้า ก็เลยจะใส่เส้นทีหลัง ตามด้วยคะน้า ก็เลยจะใส่เส้นทีหลังผักค่ะ ตามด้วยไข่ไก่จ้า อันนี้เป็นเส้นแบบสุกเร็วก็เลยจะใส่เส้นทีหลัง เพราะว่าถ้าใส่เส้นลงไปก่อน เดี๋ยวมันจะเละเกินไปจ้า จะเฮ็ดให้ก๋วยจั๊บญวนเฮาบ่น่าทานเนาะ แล้วบัดนี้ก็จะตามด้วยเส้นก๋วยจั๊บที่เตรียมไว้จ้า ผักนี่เฮาต้มบ่โดนเพราะว่าแป๊บเดียวก็สุก เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะ เนี่ยเส้นก็สุกได้ที่แล้วค่ะ คันถ้าเราใส่ไข่ไก่ลงไปทีหลังเนี่ย กว่าไข่ไก่จะสุกนี่เส้นมันก็จะเละพอดี เละก่อนจ้า แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักไข่ไก่แบบสุกก็ใส่ทีหลังได้จ้า นี่ก็จะปิดไฟ ง่ายบ่จ้าก๋วยจั๊บญวน ใส่ไข่ ใส่ผัก ถ้าเราเฮ็ดกินเองจ้า ผักนี่เราใส่ได้ตามปริมาณที่เรามักกินเลยจ้า เรามักกินผักหยังเราก็ใส่ได้ ใส่ผักอาจจะใส่คะน้าอย่างเดียวใส่หลายหลายก็ได้จ้า แต่ว่าถ้าเราไปซื้อกินสั่งกินนี่ก็คือว่าล่ะเนาะจ้า แม่ค้าก็จะใส่ตามสูตรของแม่ค้าไปเนาะ อันนี้เราเฮ็ดกินเองก็ใส่ได้ใส่เครื่องได้เต็มที่เลยจ้าเราเดี๋ยวก็จะมาเทใส่ถ้วยกันเลยจ้าถ้าผู้ใดมักไข่แบบยางมะตูมจ้า ใส่ทีหลังก็ได้จ้า ใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้าแล้วต่อไปก็จะโรยด้วยหอมที่เตรียมไว้จ้าตามด้วยกระเทียมเจียว ถ้าผู้ใดมีเป็นหอมเจียวแฮ่งแซ่บเด้อจ้า ใส่เป็นหอมเจียวก็ได้จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับเมนูก๋วยจั๊บญวนเฮ็ดกินเองง่ายๆจ้า ลองเบิ่งได้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งตามสูตรนี่ก็เฮ็ดได้จ้า บ่ต้องมีน้ำซุป เฮาเฮ็ดประกอบเอง เครื่องก็จะมีตามนี้เลยจ้า สำหรับไอดินถิ่นบ้านบ้านก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า ไอดินถิ่นบ้านบ้านก็มีทั้ง เอ่อ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ชื่อเดียวกันก็คือไอดินถิ่นบ้านบ้านจ้า ฝากติดตามไอดินถิ่นบ้านบ้านที่ เฟซบุ๊ก ก็ได้เด้อจ้า และก็ YouTube ไอดินถิ่นบ้านบ้านจ้า สำหรับมื้อนี้ไอดินถิ่นบ้านบ้านก็ลาไปก่อนจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปจ้า